ก็จะถามคำถามตามที่มีอยู่แล้วก็ตอบให้ถูกหนึ่งท่านจะเปลี่ยนคำถามขึ้นมาแต่ถ้าท่านใดรู้สึกว่าตอบไม่ได้แน่นอนวนกลับไป
จับด่านสุดท้ายแล้ว
อ่ะ อ่ะโอเคมา คำถามแรกไม่ถนัดละ
พี่อ่านไวๆเลยคำถามแรกมีอยู่ว่า
คำถามแรกอาหารญี่ปุ่นที่บอมเบย์ชอบรับประทานคือตอบได้คนเดียวครับ
เร็วเร็วตอบให้ได้ตอบให้ได้
ปลาดิบ
ปลาดิบ การ์ตูนที่ไอซ์ชอบอ่านหรือชอบดูที่สุดคือ
การ์ตูนที่ไอชอบอ่านและชอบดูที่สุดอะไร การ์ตูนที่ไอชอบอ่านที่สุด
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ครับตีตัวเอง
ตอบตอบสามครั้งครั้งที่สอง
คนนั้น
โคนัน ผิดครับอีกคำถามเดียวผิดครับเปลี่ยนคำถามครับ
อ่าคนต่อไป
อ้าว ต่อไปครับ
ขยับเข้ามาเลย คำถามไม่อยู่ว่า
อาหารญี่ปุ่นที่โอปอชอบรับประทานคือ
อาหารที่ญี่ปุ่นที่โอปอชอบรับประทานคืออะไรอาหารญี่ปุ่นที่โอปอชอบรับประทาน
โอปอชอบ ข้าวปั้นผิดครับ
ซูชิ
ซูชิ
ถูก
ผิดครับ
ราเมง อีกอันหนึงอีกอันหนึง
ใกล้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 กันมากใกล้กันมากแค่ไม่มีข้าว
ซาซิมิ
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 ถูกต้องครับ
พี่ออกมาพี่ลุกมา พี่ลุกมาพี่ลุกมา
การ์ตูนที่เนทชอบอ่านหรือชอบดู
สองแล้วสองแล้ว
หนูอิน
ญี่ปุ่นครับ
สาวดอกไม้
ญี่ปุ่น
นารุโตะ
ถูกต้องครับผม
เอาต่อต่อ
สามแล้วสามแล้วเร็ว
การ์ตูนที่เอิร์ธเอิร์ธชอบอ่านหรือชอบดูที่สุดคือ
บอกให้ชอบอะไรอ่ะ
โดนเลย
อะไรนะครับ ผิดครับโอเรรอนผิดครับไกลแล้วไกลแล้ว ถูกต้องครับผม
สี่แล้วเร็วเร็วสี่แล้วเร็วคำถามต่อไปมีอยู่ว่า
อาหารญี่ปุ่นที่ไบร์ทไบร์ทใช่ไหมไบร์ทชอบรับประทานคือ
ไม่ทุกอย่าง ราเมงราเมง
ผิดครับ
ทุกอย่าง ผิดแล้วผิดแล้วเร็วอะไร
ข้าวปั้นผิดครับทางซ้าย
ซูชิ
ถูกต้องครับผม
ต่อต่อต่อ
มาแล้วมาแล้ว
ต่อไปอาหารที่เอิร์ธชอบรับประทานคือ
อะไรนะ
อาหารญี่ปุ่นอาหารญี่ปุ่น
ของไม่เถอะ
ปลาดิบถูกต้องครับผม
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเร็วเร็วอีกสองคะแนนเท่านั้น
ศิลปินนักร้องหรือนักแสดงที่แคทชื่นชอบคือของญี่ปุ่นนะครับ ญี่ปุ่นครับ ไม่ใช่ครับผิด
อะไร เอฟ ซี ไอแลนด์เหรอคะ ไม่ใช่
อะไรครับ ใครนะครับ ผิดครับผมหมดแล้วสามแล้วสามแล้วเปลี่ยนคำถามเปลี่ยนคำถาม
เปลี่ยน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 
ไปถามไปถามไปถาม
สถานที่ท่องเที่ยวที่ใบหม่อนชื่นชอบหรืออยากไปในญี่ปุ่นคือ
ดิสนีย์แลนด์
ผิด
ภูเขาไฟฟูจิ
ถูกต้องครับผม
เท่าไหร่แล้วกี่คะแนนแล้ว
เดี๋ยวหนึ่งนาทีนะครับหนึ่งนาที
ผิดยังไม่ครับ
แล้วไปไปที่ติ๊กถาม
เร็วๆอีกหนึ่งนาที
เร็ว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 
การ์ตูนญี่ปุ่นที่โซ่ชอบอ่านชอบดู
นารุโตะนารุโตะ
ถูกต้องครับผม
คำถามเดียว
ศิลปินนักร้องนักแสดงญี่ปุ่นที่ซันนี่ชื่นชอบ
เฮ้ยอะไรวะ ไม่ไม่ไม่นักร้องเลยอ่ะ
นักร้องครับวงร้องถูกต้อง
สิบเอ็ดแล้วสิบเอ็ดแล้วเร็วเร็วเร็ว
ศิลปินนักร้องนักแสดงญี่ปุ่นที่ไอซ์ชื่นชอบคือ
อะไรอ่ะ
ผิด
ยามาพี
บอยแบนด์ครับบอยแบนด์
ผิด
อาราชิ
ผิด
อาราชิ
อาเปลี่ยนคำถาม
เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนคำถาม
ศิลปินนักร้องนักแสดงที่บอมเบย์ชื่นชอบ
บอม
คือใครของญี่ปุ่น
อาราชิ
ผู้หญิง
ผิดผู้หญิงครับ
อุทาดะฮิคารุ
ถูกต้องครับผม
สิบเอ็ดแล้วสิบเอ็ดแล้วเร็วเร็ว ยังไม่หมดตอบ
ต้องหมดเวลาก่อนครับ หมดเวลาครับ ศิลปินนะหมดเวลาครับ สถานที่ท่องเที่ยว
คะแนนจะสู้ด่าเลยได้ไหม
ที่ในญี่ปุ่นที่เคชื่นชอบหรืออยากไปคือ
ฮาราจูกุ
ดิสนีย์แลนด์
เอาผิดแล้วผิดสองแล้วนะ
เอาเย่ เห็นไหมแซงกันพูดไปหมดเลย
ใช่ อะไรครับเอาใครครับ
หัวไปฟูจิ
ถูกต้องครับผม ยังไม่หมดเวลาใช่ไหม
ยังไม่หมดเวลาใช่ไหม
ยังยังอ้าวอ้าวอ้าว
หมดแล้ว
หมดแล้ว
รวมหมดแล้ว
ตบมือให้ตัวเองด้วยนะคะ และอย่าพูดเลย โอเค
อ๋อครับผม
งานนี้แน่นี้แน่ได้เข้ากันที่ยี่สิบสาม
นะครับขอบคุณมากนะครับ